สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ ถ้าเลื่อนมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ลองหยุดฟังก่อนค่ะ จะเป็นข้อความดีๆสำหรับคุณนะคะ วันนี้ใบเตยมาในคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อนี้ อะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ไปดูกันนะคะว่าอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้ ใบแรกขึ้นมาเป็น Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณเคยขอพร ถ้าคุณเคยตั้งจิตอธิษฐาน พรของคุณกำลังจะสำฤทธิ์ผลแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บางท่านมีโชค มีลาภ มีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ข่าวดีในเรื่องของการเงิน มีเงินมีทองไหลเข้ามาหลายๆช่องทางนะคะ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนนะคะ มาขอความช่วยเหลือเรานะคะ ช่วงนี้ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ จะช่วยเหลือใครเอาแบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อน เอาแบบที่ตัวเองพอช่วยได้ตามกำลังเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ใครที่กำลังมองหารักดีๆ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในเรื่องของการตัดสินใจที่จะคบใครนะคะ ถ้าเป็นสายโสดก็เป็นช่วงที่เราจะต้องศึกษาดูใจแล้วก็ดูๆไปก่อนนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตคุณมากมายเลยค่ะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงค่อนข้างฮอตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ คุณเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ สิ่งที่คิดที่หวังเอาไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จใครรอคอยโอกาสนะคะ ในเรื่องของการรอสัมภาษณ์ เรื่องของการเรียกตัวเข้าทำงานนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในอีกหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใครที่ใช้สายตาบ่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่พักสายตาระหว่างวันเลย ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมาเช็คตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราพักสายตาบ้างไหม จิบน้ำระหว่างวันบ่อยหรือเปล่า ต้องหมั่นเช็คสุขภาพด้วยนะคะ และใครที่มีประเด็นในเรื่องของไมเกรนหรืออาการนอนไม่หลับ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะต้องกลับมาฮีลจิตฮีลใจดูแลตัวเองอย่างจริงจังแล้วค่ะ และช่วงนี้นะคะ ใครที่รอคอยนะคะ การแก้ไขนะคะ การรอคอยจะมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ คำตอบดีๆ ข่าวดีเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น ใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยเจรจาพาทีกันนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ บทสรุปของคุณนะคะ ที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องนั่งสมาธิเยอะๆนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบดีๆค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ พิมพ์รับเอาข้อความดีๆในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีและมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ